อยู่กับไอ้คณะครูกับศิษย์เก่าอะไรเงี้ยนะครับ เนาะได้อยู่นะครับ
ได้ครับได้ครับไม่เป็นไร
ถ้าได้ผมจะให้คุณครูเขาเอา
การ์ด
หนังสือการ์ดมาให้
ครับครับ
ครับ ส่วนวันที่30ช่วงเช้าประมาณสัก10 โมงเช้านี่เรียนเชิญคุณครูไปร่วมเป็นเกียรติไอ้ ถวายพระป่าด้วย
ผ้าป่า
ครับถวายพระป่าด้วย
ที่จะเตะบอลด้วยก็ได้นะช่วงบ่าย
เฮ้ยใหญ่ นี่ได้ตัวนี้พอเลยมันหยุดทุกอย่างเลย
อ๋อครับ
ดูครับเศรษฐกิจพอเพียงป๋ามงคลบุญมากเราครับ
ล็อก ในโรงเรียน
ราชการบำนาญครับจากที่ปลูกอินทผลัมนะครับ ได้ผลเยอะแยะเลยครับแต่ว่า
ลองดูพอลอง
ท่านบอกว่านะผสมแล้วมันต้นมันสูงขึ้นนะครับเวลาขึ้นขึ้นลงลงไม่ไหวครับอายุมากแล้วก็เลยต้อง
กินไม่เปลืองรวม เยี่ยมข้าว ใหม่ๆดอกเป็นดอก
เอาออกไปนะครับแล้วก็มาปลูก
ที่เขาเอาไปขาย
กล้วยนะครับ
ดอก
หอมครับหอม
ยาวๆมันจะมีเหมือนกับ
หอมมากครับตอนนี้มาอยู่ใกล้ๆ นะฮะปลูกกล้วยหอมแทนนะครับผม
ย่าง ออกมาเนาะ
รถบอบ
ไปอีกกี่ปีนี่ได้ผลผลิตกล้วยหอมนี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ 8 เดือนได้เก็บแล้ว
เอา8 เดือนโอ้ยังไม่ถึงปีเลยนะครับ8 เดือนก็ได้เก็บนะครับผม
อันนี้เกือบ2 เดือนเดือนกว่า
มันมีชื่อพันธุ์ไหมครับป๋า
กล้วยหอมทองแขนทอง
แขนเท่าเนี่ยโอ้มันไงเท่าแขน
ครับ ครับใหญ่ทอแขน
กล้วยหอมทองแขนทอง
แขนทอแขนเล็กน้อย
แสดงว่าออกสีเหลืองสีทอง
ครับเป็นสีทอง
สุดยอดเลย
อันนี้ปลูก
อัวด้วยนะครับครับ
คนเดียวดิสวนดิ
ก็เป็นน้ำหยดระบบ
<laughs> นักกีฬาเก่าครับยอมรับ
ยอม
นักฟุตบอลนี่
โอ้ยอมรับเลยนะผม
ดูครับตอนนี้ป๋ามีวัวกี่ตัวแล้ว
9 ตัวครับผม
โอ้จาก2 ตัวเป็น9 ตัวแล้ว
อ๋อมันขยายขึ้นเรื่อยๆของมันแต่น้องเขา
โอ้เกินดู จาก 2 ตัวเป็น 9 ตัวแล้วครับอัวครับสวยงามมากครับขยันมากครับ
ดูตัวให้ น้องเขาเป็นคนดูตัว
ยอมรับเลยขยันมาก
ป๋ามงคลบุญมากเรานะครับ เป็นเจ้าของโรงเรียนโดยแท้จริงครับบ้านโรงเรียนติด <laughs> ที่ติดกับโรงเรียนครับ
นี่คือต้องพามาดูฝั่งนี้เด็กนักเรียนให้อยู่ในโรงเรียนนะอยู่ในโรงเรียนไม่ได้อะไรเลยนะ
มากนะแต่นี้มันเริ่มพออันนี้ปั๊บมันจะหมดอายุ
ตรงอัวอยู่นะก็เป็นต้นกระเจียวนะครับ
หมดอายุ
มันนับต้นไม่ได้ครับมันเยอะมากครับกระเจียวที่เขากินกับน้ำจิ้มกันครับผมนี่ครับ
โอ้ยคนชอบมากไม่มีจะส่งให้
คนชม โอ้ไม่ส่งให้ด้วยนะครับ
ตลาดขุขันธ์แย่งกันเอาเลย
ครับมันเป็น
เอามาอีกเอามาอีกเอามาอีก
พืชผักสวนครัวแล้วก็
ปลายฝน
มีประโยชน์มากครับผม
มันจะเริ่มตั้งแต่เมษาออก
เริ่มออกช่วงเมษานะครับกระเจียว
ผลแรกก็จะเริ่ม ตั้งตัวเขาแล้ว พอเมษาปั๊บเขาเริ่มแล้ว
ใบเขียวอย่างงามเลย
ให้
นะครับ
ปุ๋ยอะไรก็ให้ทางไอ้น้ำเลยให้ไม่ต้องมา
โอ้สุดยอดสวยงามมากครับพี่น้องต้นกล้วยนะครับแขนทองครับ แขนทอง
ต่อไปถ้าทำคนทำดีๆก็จะเป็นเอาทองมาแขวนไว้ที่คอ
เย่คือ นี่ครับที่กระปอมใหญ่ครับอยู่ตามกลางธรรมชาติเราครับผม สวนตามงบุญมากครับตามงครับตาก็คือเป็นผู้อาวุโสของเรานะครับ ของโรงเรียนสมัยคมครับผม ผู้หลักผู้ใหญ่วันนี้พาท่านผู้อำนวยการชูศักดิ์มาปางมาเยี่ยมนะครับผม มาเยี่ยมสวน
ก็
แล้วก็พูดคุยเรื่องผ้าป่าสามัคคีครับพี่น้อง
500 ต้น เหลืออยู่หรอก450
อันนี้น้ำหมักนะครับ
แต่ต้นกระท่อมไม่มีแล้วมั้งครับ
ไล่แมลงครับผม
เพราะว่า
อินทรีย์ครับอันนี้ต้นอะโวคาโดนะครับผม
ดูแล้ว
034ครับก็คือลูกจะยาวหน่อยครับตัวนี้งามมากครับพี่น้อง ปลูกเยอะไหมครับป๋า
นะครับ
ปลูกเยอะไหมเนี่ยอะโวคาโดนี่
อะโวคาโดก็ประมาณ10 กว่าต้น
โอ้10 กว่าต้นแล้ว
ครับ
สุดยอดเลยอันนี้พันกลมครับอะโวคาโดตัวนี้พันกลม
แถวนี้ ปลูกทั่วแถวนี้บ้างแถวโน้นบ้าง
นะครับมีพันยาวพันกลมครับ034ก็มีครับพี่น้อง
ว่าไอ้ที่อยู่เซเว่นเนาะในโลตัสนะ
กับช่างกิโลขายครับพี่น้อง
อยู่ โลตัสอยู่โลตัสพวกนี้แหละ
ลูกหนึ่ง 10บาท 20 บาทแบบโอ้ใครจะกล้าซื้อกิน
แขนทอง ที่เขาขายตามห้างกันนะครับ ส่งญี่ปุ่นด้วยครับ
ไอ้ดอกเนี่ย
อันนี้ก็ว่าถ้าทำได้คุณภาพก็ส่งญี่ปุ่น
บ่ครับ
คอกวัวก็มีการกางมุ้งนะครับผมป้องกันพวกแมลงพวกแมงต่างๆนะครับผมยุงต่างๆนะครับกลางคืน สวยงามมากๆครับสวนครูมงคลบุญมากครับผมพี่น้องขอบคุณครับสวัสดีครับ